ไปดูเรื่องของไรเดอร์รับออเดอร์ข้าวมันไก่
ค่ะ
<laughs> แล้วปรากฏว่าแกคงรีบ
อ่า เออ
ก็เลยคว้าถุงข้าวมันไก่ไปให้ลูกค้า แต่พอลูกค้าเปิดถุงปุ๊บ
เออ
ผ้าขี้ริ้วค่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยทำไมมองข้างนอกสีมันแบบ
เหมือนเนาะ
เหมือนห่อแบบห่อข้าวมันไก่อะ
ใช่
นี่คือผ้าขี้ริ้วทั้งผืนเหรอ
ผ้าขี้ริ้วหมดเลย แล้วแหมร้านข้าวมันไก่ดันเอาผ้าขี้ริ้วใส่ถุงด้วยไง
เอา
ไรเดอร์ก็เลยเข้าใจผิดรีบคว้าค่ะนึกว่าห่อข้าวมันไก่ที่ลูกค้าสั่งปรากฏลูกค้าเปิดถุงมางงเลยจ้าถามว่าไหนไก่ฉันหายไปไหน
โอ้ย
โทรหาไรเดอร์ทันทีไรเดอร์ยังไม่รู้ตัวด้วยว่าหยิบผิดถุงอะ <laughs>
รีบรีบ
รีบมากแล้วถุงข้าวมันไก่ก็ยังอยู่ที่ร้านอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เออ
ชาวเน็ตอ่านเรื่องราวกั้นขำไม่ไหวแม่คุณเอ๋ยบางคนเอาภาพผ้าขี้ริ้วไปตัดต่อปรุงเมนูใหม่มาแซวกันด้วยความน่าเอ็นดูมาก
อื
ชาวเน็ตนี่ดูว่างอะ
ม
<laughs> แล้วตัดต่อไวดูนี่ อุ้ยหิวอะ
อืม
อยากกินข้าวมันไก่นะเช้านี้
เออ
จบลงด้วยดีค่ะเพราะว่าไรเดอร์ก็รับผิดชอบเอาถุงผ้าขี้ริ้วไปคืนร้านและหยิบข้าวมันไก่จากร้านมาให้ลูกค้า
เออเหรอ
แต่ลูกค้าใจดีติปให้ไรเดอร์100ค่ะ
โอ้โหคิดว่าสั่งข้าวมันไก่หนังล้วน
<laughs>
<laughs> มาเป็นผืนเลยทีเดียวนะคะเออคนมันรีบกันได้อ่ะเรายัง่เคยรีบเลยอ่ะเอออะ
ใช จริง
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8